สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ย้ายแล้วนะครับ ย้ายจากตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ จากตรงนี้ เนี่ยครับ บ่อที่เราเจาะอยู่ตรงนี้ครับ บ่อหนึ่ง เราย้ายมาฝั่งนี้ครับ ที่ผมบอกว่ามันขาดนะครับ มันขาดอยู่ข้างล่างอ่ะ เนี่ย ตัวนี้เลยครับ ขาดอยู่ข้างล่าง ท่อนหนึ่งเลย เอากู้ขึ้นมาเรียบร้อยครับ26 เมตรนะครับ กู้ขึ้นมา เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ย้ายบ่อครับ เจาะบ่อใหม่ เปลี่ยนเป็น 5 นิ้วนะครับ ว้า เสียงดังดีเลย ท่ออันเก่าเอ้ย ไอ้ที่เรากู้มาไม่ค่อยดังขนาดนี้นะครับ อันนี้ดังแรงมากเลย โอ้ ยอดเลยอะ เอาฟัง โอ้ ย้ายใหม่ครับ โอ้ แรงมากเลย ต่างกันลึกลับเลยเนาะ ต่างกันเยอะ อันนี้ไปเจาะลื่นแล้ว เป็นดินดานแล้วนะนี่ ยอดเลยครับ ท่อนหนึ่งก็3 เมตรนะครับท่อนละ3 เมตร ความยาวของท่อนะครับ ดูกันยาวๆเลยครับ ครั้งแรกเลยครับ ที่เคยมาเจาะบาดาล ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ ง่ายครับ ถ้าขาดเหมือนตัวโน้นโอ้ บอกเลยว่า ไม่ง่ายเลยนะครับ ถ้าเจอที่ง่ายก็ง่ายครับ ยอดนะครับ คนบังคับก็จะมีอยู่คนหนึ่งนะครับ คนคอย ถอดเหล็กตัวโน้นนะครับ ถอดแล้วก็เสียบต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะมีกุญแจ 2 อันนะครับ ในการถอด ล็อก แล้วก็หมุนแล้วก็เสียบท่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอน้ำนะครับ เดี๋ยวตอนเจอน้ำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบ อีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่คลิปนี้ก็เอาคลิปตัวนี้ให้จบ เครื่องเป่าลมก็จะอยู่โน่นนะครับ ตั้งไว้นู่นเลยนะครับ อยู่ไกล หัวตัวนี้ 5 นิ้วนะครับ อู้แรงมากเลย เจาะแบบขนาดหวั่นไหวอ่ะ แป๊บเดียวครับจะสุดแล้ว อันนี้มันติดสระเลยนะครับ คิดว่าเขมรยิงนะเมื่อกี้ตกใจหมด โอ้ ยอดอ่ะ เออ แรงจริงๆ เหมือนปูนเลยอะ ครับ ไม่รู้ <laughs> มาไหนหรอ 5 6 เลยมั้ง ไม่ เมื่อกี้มันกดลง นี่กดลงตัวนี้ลั่นเลย
ไม่ชอบ
บาท อันนี้เป็นสกัดจอ ไม่จอ จริง เลื่อนอันนี้สกัดจอปัก
โซโทเลยเหรอ นี่แบบนี้บิน เราคิดได้เลย
แต่กดปุ๊บ อันนั้นดันเลย
ด้วยวิ่งเลย จะมาได้ไหม ได้เปรี้ยวรู้ เด็ก ได้ยินเพียงเจ้าพลัง เต้นเที่ยวไป เอามาเที่ยว แกนี่เลย
นี่ครับ ใส่ต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กี่ท่อนแล้วนี่ 3 8 8 9 9 เอาไปเจอกันใหม่ครับ